สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาพูด ถึงพระหลวงพ่อแช่มนั่งถือพัดนะครับพัดยศนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยผมก็เล่นพระเครื่องก็ มีหลายสายที่ผมจะเก็บเป็น จำนวนเยอะมากเป็นพิเศษนะก็เพื่อนๆ สายใต้ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยผมก็มีหลายคนสมัยก่อนหลายสิบปีนะครับเกือบ20 ปีที่ได้ซื้อเก็บมาไว้ ก็วันนี้ลื้อๆออกมาเจอก็นำมาให้เพื่อนๆชมดู กันละกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ จะได้เข้าใจว่า คือพระบาง อย่างเนี่ยถ้าผมไม่มั่นใจผมก็จะไม่พูดนะครับอย่างเช่น กิ่งสามหน้านั่นข้อมูลนั้นก็ชัดเจนนะฮะว่าเป็นพระย้อนพศนะครับเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลดูวันนี้หลักๆแล้วจริงๆเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องหลวงพ่อแช่มก้นตะไบแล้วก็เนื้อโลหะนะแต่วันนี้จะ ให้ดูปี29ก่อนเพราะจริงๆก็เป็นปีที่น้อยอย่างองค์นี้ครับเดี๋ยวผมบอกนิดหนึ่งก่อนเลย ผมหยิบไปเพื่อนๆดูนะครับ หน้ากล่องเป็นแบบนี้องค์นี้ก็เป็น กระไหลนาคนะครับ กระไหลนาคให้เพื่อนๆชมดูกันก่อน ว่าจริงๆเนื้อกระไหลนาคนี่เป็นอย่างนี้พัดต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่วันหลังนี้เราก็จะค่อยพูดกัน อย่างที่ผมพูดนะครับว่าพระกระไหลนาคเนี่ยต้องมีการชุบนิกเกิลก่อนนะครับ เพราะว่าการชุบนิกเกิลเนี่ยจะทำให้กระไหลตัวกระไหลนาคเนี่ย ยึดติดกับผิวโลหะทนทาน แต่วันนี้ผมจะไม่พูดก่อนนะครับ นี่ก็เป็นปี15นะครับกระไหลนาคเป็นสังคติสั้นนะครับ วันนี้ผมขอข้ามไปก่อนจะไม่พูดนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาถึงพูดกันแต่วันนี้ที่จะพูดถึงเรื่องเนื้อโลหะ อย่างวันก่อนที่ผมได้พูดเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ย ก็ได้ข้ามไปนิดหนึ่ง คือจริงๆ พระหล่อฉีดเนี่ยผมบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งก่อน ว่าองค์เนี้ยเวลาเราดูเป็นสีออกกระไหลนาคเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ กับนาคที่ผมให้ดูเมื่อกี้ นะครับก็คือให้ดูเทียบดูตรงนี้ เนื่องจากเนี่ยบางทีทองแดงผสมทองแดงมาก วันก่อนเนี่ยผมได้พูดถึงพระองค์นี้คือปี46นะครับเพื่อนๆผมได้พูดถึงว่าปี46ทีนี้ ผมบอกว่าผสม <coughs> เนื้อตะกั่วอลูมิเนียมและก็ทองแดงแต่ว่าทองแดงเนี่ยผมลืมบอกเพื่อนๆไป วันนี้ก็จะมาอธิบายซ้ำในส่วนนี้นะครับว่าจริงๆแล้วพระหล่อฉีดนะครับของหลวงพ่อแช่มเนี่ยประกอบด้วยทองแดงอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมเนี่ยนะครับ แล้วก็เนื้อตะกั่วนะ แล้วก็มีการชุบนะครับสีทีหลังอย่างองค์นี้เป็นปี46นะครับ อันนี้เราก็ข้ามไปเลยถ้าองค์ไหนถ้าเป็นชุบทองเนี่ย นะครับ ส่วนองค์นี้ นะครับ ให้เพื่อนๆดู องค์นี้นะครับ ก็เป็นนั่งพัดนั่งพัดเนี่ยพระหลวงพ่อแช่มผมต้องบอกนิดหนึ่ง มีเยอะมากแต่องค์เนี้ยผมจะให้ดูเพื่อนๆดู นิดหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยน่าจะคล้ายกับปี35มาก ขอแกะนิดหนึ่งก่อน ดูนะครับ แต่ที่จะไม่เหมือนกันคือตรงนี้ นะครับ จะไม่เหมือนกันคือตรงนี้ที่มือแล้วก็รายละเอียดของพัดนะครับลองดูที่ก้นนะครับ นี่ก็เป็นก้นตะไบ ที่ผมเคยเพื่อนๆดู นะครับนี่คือปี22นะครับปี22บางคนก็บอกปี21แต่เซียนพื้นที่หรือคนพื้นที่กันปัจจุบันนี้เขาก็ตีกันเป็นปี22ชัดเจนแล้วนะครับเป็นปี22นี่นะครับตะไบต้องตะไบอย่างนี้นะครับ มีอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวผมจะเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือพระปี22ไม่มีนะครับนี่ไม่ใช่กระไหลเงินนะครับนี่เป็นพระกระไหลนาค นะครับกระไหลนาคปี21ก้นตะไบ นะครับจะเห็นนิดหน่อยนะครับว่าเป็นก้นตะไบ นะนี่ก็เป็นพระผมเอง เมื่อก่อนขอแบ่งเพื่อนๆมานะครับ เราจะสังเกตนะครับ ว่าเป็นบางคนไม่เข้าใจอย่างบางคนเนี่ย ดูพระหลวงพ่อทวดก็เหมือนกัน ก็คือชุบนิกเกิลนะครับเป็นปีพวกปี2525หรือรศ200นะครับบางคนก็ไม่เข้าใจจริงๆแล้วเป็นการชุบนิกเกิล องค์เนี้ยผมล้างเองมากับมือคือเดิมทีเนี่ยเป็นกระไหลนาคมาโอ้ เกือบ20 ปีแล้วเกือบ20 ปีสมัยก่อนที่ผม ยังเล่นพระอยู่นะ ปัจจุบันนี้ก็บอกว่าเลิกแล้ว <laughs> เลิกแล้วครับอันนี้วันนี้ก็ว่างก็นำให้เพื่อนๆชมกันอย่างเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นพระที่ เป็นกระไหลนาคเหมือนองค์นี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าโลหะเจ้าของเก่าเนี่ยเก็บไม่ดี ผมก็ไปทำการล้างพอล้างออกมามันก็จะกลายเป็นสีนิกเกิล ก็เลยเข้าใจว่าจริงๆพระเนี่ย หล่อฉีดเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ย จะต้องชุบนิกเกิลก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปชุบนาคนะครับอย่างองค์นี้ก็เป็นปี22จบแล้วครับ จบไปแล้วปี22นะครับอย่างองค์นี้เป็นปี35เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีความแตกต่างกัน ผมจะหยิบปี22นะ มาเทียบให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะครับความต่างมันมี สังเกตดูเนี่ยที่ผมพูดให้ฟังว่า ปี35และปี22จะใกล้เคียงกันมากก็คือ ดูนะครับดูที่ก้นก่อน องค์นี้เป็นก้นกลึงนะครับ องค์นี้เป็นก้นตะไบ เขาจะเอาองค์นี้มาอัพราคา นะครับเพื่อที่จะแต่ง เป็นก้นตะไบก็ต้องตะไบตรง นะครับตะไบตรงคือตะไบมาด้านหน้า หลวงพ่อนะครับ แต่ถ้าคนไปตะไบขวางเนี่ยเขาก็จะรู้ทันทีก็คือเอารุ่นนี้นะครับ แต่ก็ต้องเซียนตะไบนะครับถ้าตะไบไม่เป็นครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ความต่างเนี่ยผมจะชี้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งว่า1รายละเอียดของพัดนะครับ 1รายละเอียดของพัด นะครับจะเห็นว่าพัดเนี่ยรายละเอียดเนี่ยความถี่ลายเนี่ยจะต่างกัน ถ้าเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมใช้ดู อีกจุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่ครับผมเทียบไปชัดๆเลยว่าเอาปี35มาอัพราคา ให้เป็นปี22ก็เพราะเหตุนี้ที่ผมเคยพูดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอเขกกล้องนิดนึง ผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ที่มือนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูที่ลายของพัด ลองดูว่าถ้าใช้แว่นขยายอันใหญ่ จะช่วยได้ไหมเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารายละเอียดของพัดเนี่ยจะต่างกัน ผมลองเปิดไฟดูนะครับ คือถ้ามองเผินๆเนี่ย อาจจะคิดว่าเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยร่องรายละเอียดของพัดเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยพัดยศของท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันทีนี้อีกจุดหนึ่งเพื่อนๆดูที่มือ ที่จับพัดยศไว้นะครับหน้าตานี้ต้องบอกว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยสังคติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลยนี่เพื่อนๆดูอีกนิดนึงครับ ดูที่มือซ้ายและมือขวา โดยเฉพาะมือขวาที่จับตาลปัตรนะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะขยาย เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูมือขวา ที่จับตาลปัตรนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามือด้านขวา นะครับด้านขวาก็คือ ขวามือที่เพื่อนๆมองอยู่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายผมชี้ตำแหน่งให้เพื่อนๆดูก่อน องค์นี้คือปี22นะเพื่อนๆองค์นี้คือปี35นะครับก้นกลึงองค์นี้คือก้นตะไบนะครับเพื่อนๆดูมือตรงนี้ครับ ดูมือตรงนี้ดูมือตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นนิ้วมือของหลวงพ่อใช่ไหมครับแล้วดูด้านนี้ครับ จะเห็นว่ามือจับเนี่ย จะแตกต่างกันนี่นิ้วมือนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยส่วนด้านนี้เราจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ แต่ถ้าดูที่มือซ้าย ที่จับไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือจะเหมือนกันนี่คือส่วนหนึ่งที่ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมขยายเพื่อนๆดู เห็นไหมครับที่มือ เราจะเห็นนะครับ มาดูตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับโอเค ดูรายละเอียดของพัดครับ ความถี่ ของพัดไม่เหมือนกัน ดูที่หน้าตานะครับ หน้าตานี่บอกเพื่อนๆเลยแทบจะแยกกันไม่ออกเลย ดูนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่สังเกตนี่ก็แยกออกว่า หน้าตาเนี่ย คือหน้าฝั่งนี้จะดุกว่าเส้นหน้าผากจะคมชัดกว่า ถ้าเพื่อนๆดูที่สังคติต่างๆเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวอักษร ว่าเหมือนกันไหม ดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพยายามนั่นนิดนึงก่อน เรามาดูที่ตัวอักษร ว่าเหมือนกันไหม เพื่อนๆดูนะครับ ที่ผมใช้กล้องช่วยขยายนะครับ เพื่อนๆดูที่ คำว่าหลวงพ่อแช่มด้านล่างนะครับ นะ ดูให้ดีนะครับ ดูที่คำว่าหลวงพ่อแช่มดูที่ก้นตะไบก่อน แล้วก็ค่อยมาดูที่องค์นี้ คือต้องบอกว่าแทบจะไม่ต่างกัน ทีนี้พอผมพลิกมาให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะมองเห็นนะครับ องค์นี้นะครับก้นตะไบ องค์นี้คือก้นกลึงนะครับนี่คือปี22นี่คือปี35ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่า จะเช่าจะหาต้องระวังกันเพราะองค์นี้เนี่ยอยู่ที่ราคา1,000 กว่าบาทเมื่อก่อนนี่ติดถึง 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าตอนนี้ก็ยุคโควิดก็ 2,000 ต้นๆยุคโควิดตอนนี้ก็1,000 ต้นๆส่วนองค์นี้เมื่อก่อนราคาพร้อมกล่องก็อยู่ประมาณ 400-500 บาทแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังน่าจะประมาณสัก 300-400 นะครับนี่คือปี35นี่แหละที่ผมบอกเพื่อนๆ พลิกมาดูด้านหลังนะครับ ว่าเราเห็นความต่างไหม ก็นำให้เพื่อนๆชมกัน เดี๋ยวบางคนที่ไม่เข้าใจคิดว่าผม ที่พูดเนี่ยไม่มีข้อมูลชัดเจนผมให้เพื่อนๆดู นะครับดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกันตรงไหนต่างที่ก้นตะไบ ทีนี้ ที่ผมพูดกับเพื่อนๆแล้วว่าเป็นพระหล่อฉีดนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดู นะครับจะตั้งให้ดู ให้เพื่อนๆดูทีนี้ วันนี้ที่ผมจะมาพูดกับเพื่อนๆเนี่ยคือเป็นพระองค์นี้ครับ หลักๆคือองค์นี้ครับ หาชมยากก็ไม่ค่อยมีหรือพบเห็นนะครับ คือเป็นหลวงพ่อแช่ม ตีปีพ.ศ. ปี29นะครับเพื่อนๆดู นะครับดูที่ก้นนะครับ เห็นไหมครับ29เดี๋ยวผมจะขยายที่ก้นให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับเลข29เป็นก้นกลึง29นะครับ คือพบเจอมีแต่น้อยนะครับน้อย เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยว ผมโฟกัสก่อนครับนิดหนึ่ง แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆขอปรับระยะนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ ดูตรงนี้นะครับนี่ครับ คือปี29ถ้าขยายปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลย นะครับ ย่อนิดหนึ่ง เป็นก้นวงเดือนปี29นะครับ เพราะอย่างที่ผมพูดว่า พระเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ย การดูเนี่ย นะครับ จะต้อง นะครับ ดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะอย่า เดี๋ยวนะครับขอปรับโฟกัสนิดหนึ่ง เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ดูด้านหลัง ดูนะครับก้นกลึงปี29นี่แหละครับที่ผมจะเพื่อนๆดูว่า หลวงพ่อแช่มปี29เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึง เพราะว่าขารู้สึกว่าไฟจะจ้าไปนะครับจะสะท้อนมากเลย เมื่อกี้โอเคเลยได้เลยครับเพื่อนๆดูนะครับ หลวงพ่อแช่มปี29นะครับ เห็นไหมครับ ดูรายละเอียดกันนิดนึงครับ ว่าเป็นยังไง ดูพัดนะครับดูสังคติ ดูด้านข้าง นี่ครับ เริ่มชัดขึ้นแล้วครับดูนะครับ เริ่มชัดขึ้นแล้วผมปรับไปนิดนึงก่อน โอเคเพื่อนๆดูนะครับ ดูที่มือครับดูที่มือ แล้วผมจะเทียบปี35ให้เพื่อนๆดูเอาก้นกลึงมาเทียบกันดู องค์นี้นะครับ องค์นี้ ให้เพื่อนๆชมกันดู ว่ามีความต่างกันไหม คือถ้าเรามองกันเผินๆเนี่ย ก็แทบจะไม่ต่างใช่ไหมครับเพื่อนๆ แทบจะไม่ต่างกันเลย ถูกไหมครับ แต่พอเรายกพอเราเอียงก้นมาปุ๊บ ก้นกลึงเหมือนกันนะครับแต่ปี35ก้นกลึงนี่ จะมีความลึกมากกว่าแล้วจะไม่ตีปีส่วนองค์นี้จะตีปี เนี่ยครับ ที่ผมบอกว่า เวลาดูเวลาเช่าก็ต้องดูรายละเอียดที่ก้นนะครับ ดูนิดนึงนะครับ ปี29เป็นอย่างนี้นะครับมีนะครับถ้าเจอใต้ฐานอย่างนี้ เขาเรียกว่าปี29นะครับ หลวงพ่อแช่ม วัดฉลองภูเก็ต นี่เลข2นะครับขยายเพื่อนดูที ดูนะครับ ดูนะครับเลข2และเลข9เป็นก้นกลึงเหมือนกัน ถ้าเจอแบบนี้จะราคา สูงกว่าปี35นะครับ นี่คือ หลวงพ่อแช่ม โอเคนะครับ ผมก็ได้ให้เพื่อนๆชมดู ไปแล้วและเดี๋ยว วันหลังเนี่ย เราจะมาพูดถึงองค์นี้กันครับ เราจะมาพูดถึง หลวงพ่อแช่มกะไหล่นาค นะครับ นิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเลยการใช้กล้องซ้อน เดี๋ยววันหลังเราจะมาพูดถึง องค์นี้กันนะครับ ดูที่ก้นนิดนึงให้เพื่อนๆชมดูก่อน เพราะว่าจริงๆองค์นี้ก็ จะมีสังคติสั้น สังคติยาวนี่ก็เป็นปี15อันนี้เป็นกระไหลนาคนะครับดูหน้าตาจะแตกต่างกันเลย นะครับหล่อ ฉีดแบบโบราณ อันนี้น่าจะเป็นหล่อโบราณนะไม่ใช่หล่อฉีดนะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกัน นะครับมาดูกัน ก็เป็นหล่อแบบยุคเก่าอะครับ ดูนะครับจะมีก้านช่อ นะครับอันนั้นก้านช่อที่ตัด หล่อแบบยุคเก่า เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียด ในคลิปหน้านี่ก็จะเป็นสังคติสั้นนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อครับจะต่างกันเลย ตรงที่ลำคอจะยาวกว่ารูปทรงก็จะต่างกัน โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคิดว่าถ้าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ปล่อยข้ามไปนะครับ